ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ พบกับสิน พารวยเหมือนเดิมครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนสูตรที่สองเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสูตรหนึ่งก็ลงไปแล้วครับ แล้วก็คิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่อีกครับเป็นสูตรที่สองครับ เพราะว่า อ่าลงสูตรที่สองกันไว้ เพื่ออย่ามันหลุดครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เด่นบนนะครับอ่าเด่น บน สูตรสองนะครับ ปากกากะโอ้ย เด่นบนสูตรสองนะครับเด้อ อ่าจับคู่กันเลยครับ จับคู่เลยนะครับจับอ่าจับสูตรเต็มก่อนนะครับสูตรเต็ม ผมก็เทสสูตรเต็มก่อนแล้วก็จังสีมาเอาตัวเด่นตัดออกก็สิเหลืออยู่ประมาณ สี่หาชุดนี่แหละครับบ่หลายหรอกครับ สี่หาสี่หาชุดตรงครับแต่ว่าต้องจับสูตรเต็มก่อนนะครับ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สองเจ็ดครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งสองครับนะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสอง อ่า ศูนย์สี่ครับ จับสูตรเต็มมันก็คือหลายอยู่แล้วครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สองครับ สามสี่ สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า สามสอง ครับ และกัน หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สามศูนย์ครับ อ่าครบแล้วครับ ตัวหนังสือกับบ่งามเด้อครับ บัตรนี้ ตัวเด่นครับบัตรนี้ ครับ เด่นบนนะครับ อ่าเด่นบนครับ ครับ โอเค เด่นบนนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ แปด เก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับ สองสามสี่แปดเก้าครับสองสาม สี่ แปด เก้าครับ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดครับ ส้นสองครับ ส้นที่เลขสองนะครับ นี่ครับ แต่มันส้นกันที่เลขสอง สิมาบ่นอเลขสองนี่ครับวันเสาร์นี่เลขสองสิมาบ่นอ ครับอีกสูตรหนึ่งครับเด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัวครับ หนึ่ง สอง เจ็ด มีเลขสองคือกันครับผมก็จะวงเลขสองไว้เลยครับ แต่ว่า สิมาให้บ่เลยครับเนี่ย ว่าเรียกเรียกวันเสาร์นี่มันมีเลขสองบ่ ปกติมันก็เด่นสองอยู่ด้วยครับ อ่าแล้วผมจะคัดตัวเด่นนะครับอันนี้ เด่นหกคู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมวง วงกลม หนึ่งก่อนนะครับเริ่มจากเลขหนึ่งก่อน อ๋อปากกาหมดแล้ว เอา สีเหลืองก็เรียกการปากกาเบิด หนึ่งนะครับ วงจากเลขหนึ่งก่อนนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับนี่ อ๋อตัวเด่นมาตัดนะครับเลขหนึ่งครับแล้วก็ต่อต่อมาก็เลขสองครับ เลขสองนี่เป็นตัวเด่นเลยนะครับ นี่ครับเลขสอง ต่อมาก็เลขเจ็ดนะครับ เจ็ด นี่ครับ เนี่ยเลขเจ็ด ก็มีอีกนะครับนี่เจ็ด หนึ่งนะครับ ก็เด่นนะครับ เด่นหกคู่นะครับ จะมี เลขเด่นสองนะครับผมก็จะจับเลขสองนะครับเป็นเลขเด่นนะครับ ก็มี สองเจ็ด สองหนึ่ง สองศูนย์ สองสามนะครับ แล้วก็ ตัวรองก็คือเลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง ก็จะมี สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ สองสี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะวงไว้เลยนะครับเลขเด่นนะครับ หกชุดนะครับ หลายคู่อยู่ครับ แต่ว่า งวดนี้มันตัด ตัดได้แค่นี้ครับ มันตัดเหลือหลายคู่อยู่ครับงวดนี้ ตัดบ่ลงครับ สามตัวชุดเดียวครับ คิดว่าน่าจะมาตัวนี้นะครับสามตัว ครับ เก้าสี่หนึ่ง เอาสองคู่ก็แล้วกันครับ เก้า สี่สองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ อ่าแคปหน้าจอนะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับ ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อครับแล้วก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสินพารวยเด้อครับ ครับสวัสดีครับ แคปหน้าจอได้ครับ แคปหน้าจอนะครับ